สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน ในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง ต้นไม้ที่รัก จัดทำโดยคุณครูชั้นเตรียมอนุบาลห้องหนึ่ง คุณครู Mayured Jantavong และคุณครูรัชนีกรภูมิดีค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มไปเรียนรู้กันนะคะ เราไปฟังเพลงต้นไม้กันก่อนค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ
ต้นไม้งามที่มีประโยชน์มากมาย เป็นแหล่งพักพิงอาศัยของเรา ต้นไม้โตที่ใหญ่ดูแล้วมั่นคงช่างดูสมบูรณ์ช่างดูแข็งแรง ต้นไม้ดีให้เราได้เย็นชื่นใจ มาเป็นร่มเงาให้สัตว์มากมาย ต้นไม้โตยังมีรากเกาะพื้นดิน ไม่พังทลายเมื่อดินอ่อนตัว มาพวกเราปลูกต้นไม้กันดีกว่า ให้เราได้อาศัยเป็นร่มเงา สบายมีต้นไม้มาคอยบัง ให้เย็นกาย มาพวกเรามีต้นไม้ให้ช่วยกัน รักษาอย่าให้ใครที่คอยมาทำลายโลกไม่ร้อนเพราะเราช่วยกันดูแล ต้นไม้ยังผลิตอากาศชื่นใจบริสุทธิ์ชื่นบานให้เราหายใจ ต้นไม้เป็นเพราะธรรมชาติสร้างมาให้โลกของเราอุดมสมบูรณ์ มาพวกเราปลูกต้นไม้กันดีกว่า ให้เราได้อาศัยเป็นร่มเงา สบายมีต้นไม้มาคอยบัง ให้เย็นกาย มาพวกเรามีต้นไม้ให้ช่วยกัน รักษาอย่าให้ใครที่คอยมาทำลายโลกไม่ร้อนเพราะเราช่วยกันดูแล ต้นไม้ยังผลิตอากาศชื่นใจบริสุทธิ์ชื่นบานให้เราหายใจ ต้นไม้เป็นเพราะธรรมชาติสร้างมาให้โลกของเราอุดมสมบูรณ์
เราก็ได้ฟังเพลงกันแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้ชื่อและลักษณะของต้นไม้ค่ะเด็กๆ เอ ที่บ้านของเด็กๆมีต้นอะไรกันบ้างนะ เรามาเริ่มเรียนรู้กันเลยค่ะ ต้นอะไรเอ่ย ผลดิบสีเขียว ผลสุกสีเหลือง นิยมรับประทานผลดิบมากกว่าผลสุก รสชาติเปรี้ยวหวาน ต้นมะม่วงนั่นเองค่ะ ต้นอะไรเอ่ย ลำต้นใหญ่มีใบสีเขียวออกผลครั้งเดียวเป็นเครือเป็นหวี ต้นกล้วยนั่นเองค่ะ ต้นอะไรเอ่ย เรียกใบว่าทาง เรียกลูกว่าทลาย ผลอ่อนกินได้ ผลแก่คั้นกะทิ ต้นมะพร้าวนั่นเองค่ะ ต้นอะไรเอ่ย มีผลรูปขาว เปลือกบางสีเขียว ผงสุกสีส้มแดง ผลแก่ใช้ทำส้มตำ ต้นมะละกอนั่นเองค่ะเด็กๆ
เด็กๆ ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับชื่อและลักษณะของต้นไม้กันไปแล้ว ต่อไปเราจะมาเรียนรู้ส่วนประกอบของต้นไม้กันค่ะ เด็กๆ รู้ไหมคะว่าต้นไม้แต่ละชนิดมีส่วนประกอบอะไรบ้าง มารู้จักกับส่วนที่หนึ่งกันเลยค่ะ ส่วนนี้เรียกว่าดอกนะคะ ดอกมีหน้าที่ในการสืบพันธุ์ ส่วนที่สองใบ ใบมีหน้าที่สร้างอาหารด้วยวิธีสังเคราะห์แสง ส่วนที่สามผล ผลมีหน้าที่ห่อหุ้มเมล็ด และยังช่วยในการขยายพันธุ์ด้วยนะคะ ส่วนที่สี่ลำต้น ลำต้นมีหน้าที่ลำเลียงน้ำอาหารและชูกิ่งก้านรับแสงแดด และส่วนสุดท้ายส่วนที่ห้าค่ะ ราก รากมีหน้าที่ดูดน้ำและแร่ธาตุจากดินด้วยนะคะเด็กๆ
เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าต้นไม้เติบโตได้อย่างไร เรามาเริ่มจากเลขหนึ่งกันเลยค่ะ เลขหนึ่งเป็นเมล็ดที่ยังไม่งอกค่ะ จากนั้นเราจะนำเมล็ดมาปลูกไปในดิน และจะเริ่มเจริญเติบโต เริ่มมีรากงอกออกมาค่ะเด็กๆ และจะเริ่มเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ กลายเป็นต้นอ่อนนะคะ พอเริ่มเป็นต้นอ่อน ต้นไม้ก็จะเริ่มมีใบชูขึ้นมาค่ะ พอเริ่มมีใบแล้ว ก็จะเริ่มเจริญเติบโต กลายเป็นต้นไม้นั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะ ต้นไม้มีประโยชน์อย่างไร ใครตอบคุณครูได้บ้างเอ่ย ต้นไม้มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ต้นไม้นำไปสร้างบ้านนั่นเองค่ะ และคอกสัตว์ คอกสัตว์ก็ทำมาจากไม้เช่นเดียวกันค่ะ และบ้านของสัตว์เลี้ยงค่ะ ใครมีบ้านของสัตว์เลี้ยงที่บ้านบ้างคะเด็กๆ นอกจากต้นไม้เป็นที่อยู่อาศัยของคนและสัตว์แล้วนะคะ เราสามารถนำมาทำเป็นของใช้ได้ด้วยค่ะ เช่น ใช้ทำเก้าอี้ โต๊ะ เตียง ตู้เสื้อผ้า ถังน้ำ เรือ ช้อน ส้อม แล้วก็รั้วค่ะ ต้นไม้สามารถช่วยลดโลกร้อนได้ด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆปลูกต้นไม้ไว้เยอะๆนะคะ จะทำให้โลกของเราไม่ร้อน และเป็นที่อยู่ของสัตว์ป่าอีกด้วยค่ะ ต้นไม้มีประโยชน์ แต่ก็มีโทษเหมือนกัน โทษที่เกิดจากมนุษย์นั่นเองค่ะ โทษของการตัดต้นไม้ เมื่อเราไม่มีต้นไม้แล้ว จะเกิดอะไรขึ้นคะเด็กๆ ทำให้อากาศร้อนอบอ้าว แห้งแล้ง เพราะไม่มีต้นไม้ให้ร่มเงา สัตว์ป่าไม่มีที่อยู่อาศัยค่ะ น่าสงสารมากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ดังนั้นวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปปลูกต้นไม้กันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูวิธีการปลูกต้นไม้กันเลยค่ะ หนึ่ง เตรียมดิน สอง นำต้นกล้าลงดิน สาม กลบดิน สี่ รดน้ำต้นไม้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ปลูกต้นไม้ยากไหมคะ ไม่ยากใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆคะ เราก็ได้ปลูกต้นไม้กันไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปดูกันว่าการดูแลรักษาต้นไม้ทำกันอย่างไร หนึ่ง พรวนดินค่ะ สอง รดน้ำ สาม ใส่ปุ๋ย ทำไมเราต้องใส่ปุ๋ยด้วยล่ะคะ ก็เพราะว่าเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับดิน ให้กับต้นไม้ของเราเจริญเติบโตนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องต้นไม้ที่รักกันไปแล้วนะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมท้ายหน่วยมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ ให้เด็กๆทดลองปลูกถั่วเขียวจากขวดพลาสติก และหมั่นดูแลรดน้ำ เพื่อให้ถั่วเขียวของเด็กเจริญเติบโต และนำถั่วเขียวของเด็กๆที่ปลูกไว้ มาปรุงอาหารรับประทานนั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆไว้เพียงเท่านี้ และกลับมาพบกันใหม่ในหน่วยต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ